มา เป็นซองแบบยังเป็นซองที่แบบว่า เจ้าของได้กินเท่านั้นนะฮะ สแลนด้าดริงจ้าแม่ <laughs> ชงค่ะ วันนี้จะลองกับอะไรรู้มา Apple Cider จ้ะ กลิ่นสับปะรดหอมมากนะฮะ วิตามินอิ่ม burn และวิตซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะแม่ สแลนด้าดริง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  ขอลองใส่ Apple Cider ลงไปหน่อยนะฮะ เพื่อความนัว นี่ใครจะใส่น้ำแข็งแล้วก็ shake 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 ได้เลยนะฮะ แต่ว่าทางอีฉันเนี่ยมันเย็นอยู่แล้ว แช่เย็นอยู่แล้วน้ำเนิม ชิมไปพร้อมๆกันจ้ะ burn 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 ลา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  ดี อร่อยมาก อืม สแลนด้าดริง base สแลนด้าดริงจะใส่กับน้ำผลไม้ อะไรก็อร่อยจ้ะ <laughs> ดีใจ ดื่มจ้ะ เพิ่มภูมิไปเลยจ้ะ วิตซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะแม่ ใครอยากเป็นตัวแทนนะฮะ สมัครได้เลยด้านล่างนะจ๊ะ กับตัวแทนที่มีโค้ชนะฮะ คอยดูแลนะฮะ ดีอ่ะ